ดูแกงเห็ดปวกโอ้ยปลาอ้วนเลยค่ะขนาดเลยบัดนี่ ใส่ผักอีตูก่อนบัดนี่ เอ้ยสิได้แบ่งให้ แม่พรไว้ล่ะก็สิให้ทีมงานทั้งผุนกินน้ำกันนะครับใส่ผักอีตูก่อนพี่น้อง เสร็จแล้วครับแกงเห็ดปวกครับกับหนึ่งมั่นครับจากแม่แดงนะครับแม่ยายบัวเพิ่นเอามาโอ้ยคักหลายเอา แล้วแบ่งสู้กันบัดนี่นี่เสร็จแล้วหาแนวมาใส่บัดนี่ผมจะหมอไปล้าง
โอ้เนี่ย
นี่นึ่งนึ่ง
หนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาให้ทีมงานกินน้ำกันอันนี้แกงเห็ด
โอ้ยน่ากิน
เดี๋ยวแบ่งให้แม่พรใส่ถ้วยไว้ให้เราหน่อยเด้อ เอาเอาเบิดเลยนี่ให้ให้เบิดเลย ครับ อันนี้ให้แม่ดวงดาวจัดการให้แม่พรด้วยแบ่งให้แม่พรด้วยอันนี้ก็แบ่งกันกิน ผมเสียหมอไปล่างอ่ะหาแนวมาใส่ครับแม่ โอเคครับโอเค อ่าโถฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วอ้าบอกโตก็ลงไว้แต่โต <laughs> โอ้ย ฝนตกข้ามมูสิตั้งเวทีระบาดเนี่ย พอสิตั้งเวทีครับฝนมาแห้งแล้วพี่น้องมาในแหลมาแล้วครับ คือลงไว้เลยโต โอ้ยยังไม่ทันลงอยู่ <laughs> ฝนตกยังไหลสดอยู่บ่ทันลงอยู่ปะนะ อ้าโถแหลมากครับครับพี่น้องพายุ มาแล้วฝนฟ้าอากาศมาแล้ว เปียกอ่อนยอดอีกแล้วมื้อนี้ ฝนตกแห้งครับพี่น้องทั้งลมทั้งฝนเว้ย เต้นข่อยไปจังไดเนาะเต้นข่อยเนาะ นายได้บัตรนี่ ลมเสียวเต้นข่อยไปแล้วเนาะ นายดิ สิบ่ได้เข้าไปเฮือนซะก่อนติบัตรนี่ไปเบิ่งเต้นก่อนพี่น้อง บ่ได้เด้นี่เต้นซื้อมาใหม่ กางไว้ ลมมาฮอดพอดี ลมฝนมาพอดีบัดนี้ โอ้ย แหล่มาเทียบเลยพี่น้องตกแห้งคักเลยบัดนี่ นี่ฝนเศร้าแล้วเห็นหน้าแล้วบัดนี้แม่ยายบัวดาดาคอยสวัสดีอีแม่อีกรอบหนึ่งครับแม่ แม่ยายบัวมาแล้วครับแม่พระเอกบิงแม่ยายบัวดาบ่จงได้หยังมาต้อนก่อนมานี่
อันได้มันกับอันเห็ด
ใส่ มันกับเห็ด
เห็ดปวก
โอ
กับมันเหือบ้ เคี้ยขึ้นยาวๆเป็นเดียมขึ้นเทิงต้นไม้
เออเออเออ แมนแมนแมน
หันก้นบ่เก่งก็บ่ถึงเสียมสันก็บ่ได้กินเพราะว่ามันเลิกยุงกะไรเอาอันยากันยุงไปพร้อม
เออ เออเอาใส่ละมันนี่บ่
ตรง นี่ละมัน
นี่ครับเอื้อนมันหยังก็แม่
มันเหือบ
มันเหือบ
เออมันเหือบมันเครือ
อืม
แล้วมาพันคอรอเคแดมันก็จังสิหนึ่งสุกง่ายหนึ่งสุกแล้วมันก็พุก
ป๊า ดโธ่ บัดนี้ บัดนี้คือทำความสะ ทำความสะอาดแล้วแม่นบ่นี่ล้างแล้วแม่นบ่แม่
เออล่างแล้ว
เตรียมหนึ่งได้เนาะแม่เนาะ
เออหนึ่งเลยเอาไปหนึ่งหัวใหญ่ลงทางใต้หัวน้อยถึงเทิง
อืม จังไดจังขุดได้
บ่ทันนี่มันเก่งเนาะ
มันเลิกกระดอกกระเดี่ย
โอ้ยก็เลิกอยู่น่ะก็หาอยู่หากิน
สุดศอกพุ่น
กับ ห้วย
สุดแขนพุ่นนี่
รักซ้ำนี่แล้วรักซ้ำนี่ถึงนี่เสียม
เออเออ ป๊าดเพื่อสิได้แต่ละหัวนี่
ก้นหุมบักใหญ่พุ่นเดียว
เพื่อสิได้แต่ละหัวสิบ่เป็นชั่วโมงพุ่นติ
ห้วย ผู้ว่าเนิ่นกับหัวปักหัวขวมลงขุมมันพุ่นแล้วเห็นว่าว่าน้องแว้งเขาไปคม
เอ อ
เขาลักจกเอาขุมมันเขาไปข่มขืนทั้งก้นผู้เฒ่า
โอ้เอา
เอาอยู่บ้านน้องแวง
ค่าจกมันเนี่ย
เฒ่าแล้วเออโตคนไป้
โอ กองก้นจนมันล่ะ
บ้านนี้โอ้ยกะกอก้นบ่ถึงกะเฮ็ดบ่วงคล้องกันแล้วคล้องหัวมันก็
เขา เออ มันเลิกหลายอ่ะ
คอยดึงขึ้นเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหักอยู่หั่น
ยังเกาะ บ้านยังเกาะ
บ้านน้องแวง
บ้านหนองแวง
เออ
ไปจกมันจังสิ
เออ
บาดหูมันเลิกเอาหัวขึ้นมาบ่ได้กองก้น
เออก็หัวมันก็จุก
กองก้นจี้ซี่มันสิ
พระเจ้า เออบ้านนี้
เออเขานำด่าเขา
อ่าเขาเจ้าก็ไปโค้งคืนกับผัวเพิ่นน่ะนะผัวเพิ่นเพิ่นปากันแล้วอยากคืนหาเมียเมียบ่เอาคืน
โอ้ย เออนี่ท่า เออบอกไงขึ้นในท่านความนี่แหละเนาะ
เออบ้านนี้เมียก็ได้ฆ่าเอาเสียมฟาดใส่หัว
โอ้ยเนาะ
ก็เลยว่าเฮ้ยบ่แม่นอันเห็นด้ามมีดเขาด้ามมีดจังได๋น่ะไผว่าซั่นเพิ่นเพิ่นเอิ้นข่อยน่ะไผเนาะเพราะว่าเอาพี่น้องเพิ่นเอาอ้ายเพิ่นมันก็กระลืออยู่เนาะว่าซั่น
เออ เออ เออเออเออ เออ
บานพ่อเว้ยอู้มาเป็นบ่เป็นแต่น้ำได้ใหญ่แท้ข่อยเลยว่าเพิ่นได้หัวขวนเฮ้ย
เอาเว้านัวหัวมวนเว้านัวหัวมวน
กันเห็นเอาเสียมข่อยกันนำบ่โลดแล้วว่าซั่น
เออ
ข่อยก็เลยวางสิล่ะว่าซั่นข่อยก็วางปืนเนาะอย่าเฮ็ดท่านี้เถอะเอาท่าไม้ท่าไม้มันสิรุดลูกขึ้นมากับผัวเขาก็มาเสียมใส่งอนต่อแล้วแล้วว่าเขาก็เล่นไปหาผู้เขาไถนาว่าซั่นเฮ้ยเห็นด้ามมีดเขาด้ามมีดไถหยังเสียขนาดอยู่คนว่าโอ้ยกูน้ำลายไหลเด้ข่อยก็เลยว่าหัวขวนกัน
อืม อืม เอาโอเคผ่านไปถะแลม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 แทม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 แม่ยายบัวมาแล้วคือจังสี่แม่
นี่ เออ ไปอันเอาไปหนึ่งมาที่ ว่าสิบ่มาดอกง่ายดอก
แม่บัวมันมันเฮิบเจ้าเนี่ยกับเห็ดปวกเนี่ย
อ่า
ผมสิไปหนึ่งอันนี้สิไปหนึ่งให้สู่ทีมงาน
เออ
เออสู่ลูกๆเต้าๆกินเฮ็ดนี่ก็สิแกงสู่กันกินเพิ่นเพิ่นว่าให้กินนำกันทุกคนนั่นล่ะ
เออผู้ข้าบ่
ให้แม่พรนำในเด้อเพิ่นว่า
เออผู้ข้าบ่กินดอกผู้ข้าบ่อยากแกงเห็ด
บาทนี้ บาทนี้ผู้ผู้เพิ่นซื้อให้นั่นก็คือแม่แดงเนาะ
เออ
แม่แดงเพิ่นซื้อได้ดิเพิ่นซื้อนำอีแม่บัวนี่มันกับเห็ดปวกนี่
เออ เออ
เพิ่นซื้อนำแม่ยายบัว
เออ
ว่าให้จันร้อยไปเฮ็ดสู่ทีมงานกิน
เออ
ก็เลยสิไปเฮ็ดได้บัดเนี่ย
เออคันแม่นผู้อื่นก็ขายสามร้อยผู้แนวมันหาเก็บยากเนาะเทิงขูดเทิงเออเฮ็ดนี่
เออ เห็ดปวกอ่ะแม่น อันนี้สองอย่างนี่
ก็เลยคิดว่าเออก็เลยว่าให้เจ้าซื้อสองร้อยป้าเจ้าซื้อ
สองอย่าง อืม สองอย่างห้าร้อย
เออ
เดี๋ยวเพิ่นสิโอนมาให้ประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละเด้อเดี๋ยวจังสิเอาเงินมาให้เด้อ
เออโอนมาเท่าไหร่ก็บ่ได้ว่าดอก
ขอบพระคุณแม่แดงอ่านะครับแม่แดงสายจวดแม่หักมักมวนมาบาทในลูกเสียไปหนึ่งให้
ไป
นะครับ
ไปหนึ่ง
เดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อน
ไปสิไปเก็บใส่หมวกให้โอ้ใส่หม้อให้
แม่นบ่แม่ ไปสั่นไปน้ำกันท่านเนาะเดี๋ยวเราก็แกะตัวนี้ใส่ถุงก่อน
ไป โอ้ยก็ไปฮอดผู้กระจักแกแล้ว
ถุงมันขาดไหม
โอ้ยถุงขาดกระจับจังสิยกไปโลดตัว
นั่นเด้นี่เด้ นี่นี่ก็สิเทให้พี่น้องเบิ่งซะได้แม่เอ้ย
โอ้
นี่ให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่า
อ่า
เห็ดปวกอีแม่แดงสองร้อยได้หลายเติบบ่จากแม่บัวเพิ่นขายให้นี่เห็นบ่พี่น้องอุ้ยแม่เจะลวกเจ้าหนึ่งมาบ่แม่นี่แม่บัวเจ้าลวกหรือเจ้าหนึ่งมานี่
อันหนึ่งอัน
โอ้ยบักหลายนึงตัวนี้
อูใส่หมอนนะมันก็เอาใส่อัดใส่ตู้น้ำแข็งไว้อัดใส่ตู้เย็นห้องฟรีซ
ว่า เต้ อ๋อ ผมสิแกงสุนอไม่สม
เออ
มาไปเฮาบัดนี่จวดเอาลงแล้วบัดนี่
อืม
เอา ปวดอ่ะ
มีแต่หัวขาวๆเลย
อีแม่เราเฮ็ดให้ดีดี หนึ่งให้มันสุกหล่นเนาะแม่เนาะ
โอ้ยกะทีหนึ่ง
ให้มันผุไปเยื่อยบ่แม่คือสิเป็นคือหนึ่ง
เออมันก็แตกกาบมันนี่ก็สิแตกออกคือมันสุก
เอ อ มันก็สิบ่คันบัดนี้เนาะ
บ่
คันบ่สุกนี่คันเด้
บ่คัน คันเฮาฝานนั่นมันคันมือ
เอ อ
ยางมัน
คือก่อยนี่เนาะ
แม่น
คล้ายๆก่อยกันว่าจังซั่นอืมๆวายมักคือหยังนี่ตัว
เคยกินดูบ่ก่อน บ่โอ้ย จักว่ามักก็บ่ได้เอามาหาแล้วเนาะ
อยู่บ้านผมหลายๆเด้ก่อยนั่น
บ่
อืมผู้เฒ่าเฮ็ดหลายอยู่
เฮ็ด
เอาโอเคบัดนี้สิเสียบปลั๊ก
ฝาปิด
หนึ่งมันเฮิบ โอ้ซื้อก็เอิ้นยากเนาะพูดลูกชายเจ้าเอิ้น
มันเหือบมันเหือบ
มันเฮิบ
อืม
พูดลูกชายเจ้าเอิ้นแล้ว <laughs> อีหยัง เรา ไปลูกชายเอิ้นแล้ว ฝนตกแล้วแม่ระวังเด้อ เออกะละมังน่ะงุ้มหัว <laughs> ไม่ใช่บัว ไปไปไปเดี๋ยวสิหนึ่งให้ดอกบ่ยากดอกบัดนี้ จ้าหนึ่งแล้วจังสิแกง เห็ดปวก ใส่หน่อไม้ส้มนำ นะครับเดี๋ยวสิเก็บผักอีตูมาแกงนะครับตอนนี้สิหนึ่งมันก่อนเพราะอ้วน มัน
โอ้หนึ่งตัว
เออแม่ใหญ่บัวเอามาแม่แดงสายจวดเราซื้อให้เทิงสิแกงเห็ดพร้อมนี่ ได้สองอย่างเลยมานี่นะครับเอา จวด โอ้ทางกุดกำลังเอาเสาลง เพิ่นสิตั้งเวทีใส่หนีครับพี่น้องนะครับเนาะ ครับ กำลังจะเอาเสาลงแล้วฝนก็ตกมาอีกแล้วพี่น้องนะครับ มาเขามาเบิ่งอัน หนึ่ง อันนี้ค่อยดีกว่า นี่นี่นี่ ฝนก็มาตกดีขนาด เอาเสียบไฟแล้วพี่น้องบาดที่สิหนึ่ง หนึ่งโดนเติบเด้ มันจะบ่คัน <laughs> บ่บ่มันมันมันเหิบ อืม เอาเนี่ยหนึ่งแล้วเรียบร้อย หนึ่งแล้วจังสิแกงเห็ดอุ้ยพี่น้องอายตรวจๆแล้วเบิ่งดูบัดนี่โอ้โห กล้องข่อยมืดเลย ป๊าดเปิดออกอายทวนเลยว่าหั่นกำลังผุครับพี่น้องกำลังแตกครับนี่ จะน้อยสิแกงเห็ดตัว แกงเห็ดบวกความ นะครับนี่หนึ่งมันเด้อผู้ใดบ่เคยกินมาซิมเบิ่งเด้อบัดนี้เด้ออุ้ยหอมไม่หุยละแม่เอ้ย หอมขนาดเด้นี่เปิดเบิ่งแล้วว่าหั่นอายเต็มเทียบเลยเอาเปิดมาอีกที่เจ้า <laughs> นั่นเห็นบ่
มันแตกเราเห็นบ่น่ะ
นั่นล่ะ
เออมันแตกนี่ล่ะคันมันสุกมันแตกจังซี่
แตกปะยา นั่นล่ะโอ้ยอายเขากล้องไปเบิดเลย แม่นมันอายเต็มกล้องเบิดเลยยังว่าแม่เอ้ยเอาประมาณอีกจักหน่อยเนาะให้มันผุคักๆมันจังสิบ่คันคอ โอเค แจ่มโอ้ทางนี้ ทางนี้กำลังเอาเสาลง ปาดปาด แน่นอนแต่ว่า สูงกว่าโกบอกผ้าคนตัวนี้ <laughs> เอาลงเทละทอนเทละทอนเอา <laughs> เขาไปใกล้แล้วนั่นแม่เงี้ยทะเลนั่นแม่ <laughs> ไม่ย่านบ่ย้ำว่าแม่เออ <laughs> ย้ำว่าแม่ ลมทับหัวดิ พายุเขา เอ้ยของแท้เลยของแท้เลย
กันนี่เสียกันนี่
เออหนึ่งมันหนึ่งมันอันนั้นย้อนเดี๋ยวไปกินน้ำกันเด้อ
ครับครับ
เออ
มาเบิ้งมาเบิ้งตอนเอาลง
ว่า โอ้ย เอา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 จัดการจัดการจวดจัดจวดจัดทีมงานเฮา นี่สุกแล้วพี่น้องครับมันบาดนี่หนึ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับคือสิสุกแล้วล่ะเอามาเด้อมาเอาหนึ่งมันเด้อบาดนี่ไปสิกิน สิมาพอก่อนมาเบิ่ง มาเด้อมาเด้อมาเอาหนึ่งมันเด้อ แล้วสิยกไปพุ่นละ แล้วสิแกงเห็ดต่อบาดนี่
ยกไปเขาโลด
แกงเห็ดก่อนเอาพอวันแบ่งไว้เจ้าเดี๋ยวสิยกอันใส่ถาดไปพุ่นหลายข้าเจ้ากินน้ำกันหลายๆคน
แม่น
เปื่อยคักแล้วล่ะ
เปื่อยแล้ว
พงเออ
ฮ้อนฮ้อน
หนึ่งมันหนึ่งมันเอา
เอาสามมันพอ
เดี๋ยวยกไปพุ่นละบาดนี่ครับผมเดี๋ยวผมแกงเห็ดก่อน
ซิมมือซื้อดอก
ครับ เตรียมเครื่องแกงเห็ดก่อนพี่น้องนี่ครับ บักพริกตำบักพริก ลงไปก่อน นะครับน้องไม่สมครับล้างแล้วเรียบร้อยผักอีตูเก็บมาแล้ว นะครับเดี๋ยวแกงเห็ดปวกครับพี่น้องเอาไว้ให้แม่พ่อนนำให้ทีมงานกินน้ำกันสุขุสุคนนะครับขอบคุณแม่แดงนะครับคลิปนี้เดี๋ยวแกงแล้วจังสีให้เพิ่นมาตักเอานะครับให้น้องโม่น้องเล็กต้านะครับมาตักให้แม่พ่อนนำนะครับอืมเอาเดี๋ยวแกงก่อนครับพี่น้องบัดนี้เอาคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ <coughs> โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่แดงเด้อนะครับสิแกงเอ็ด <coughs> โอ้น้ำบักพริกออก นะครับนะเดี๋ยวแกงแซ่บๆก่อนนะครับจังแบ่งกันนะครับขอบคุณแม่แดงครับคลิปนี้ครับ อ่ะโอเคพี่น้องเสร็จสับเรียบร้อยครับมาผู้วันเอาถ้วยมาแบ่งไว้เด้อเจ้าเด้อผมสิยกไปพุ่น ให้ทีมงานแล้วก็สิแบ่งไว้ให้แม่พรนำนะครับ แบ่งไว้ให้แม่พรพร้อมแล้วก็ยกไปทีมงานนำ พุ่นล่ะอยู่พุ่นอยู่ในอันซุ่มเขียวพุ่นน่ะ มา
ตัวใหญ่ซื้อได้เจ้าหลาย
<laughs> เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตบาทครับเอาซ้ำนี่ครับสิได้แบ่งให้ทั่วถึงกันแล้วก็สิยกหม้อไปพุ่นนะครับเนาะขอบคุณครับ